สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเบิดทุกคนทุกคนพี่น้อง มื้อนี้มาฮ้านแม่ใหญ่เขียวพี่น้อง เพิ่นเปิดร้านมื้อที่ 2 ว่าซั่น ปะ เข้าไปเบิ่งกัน ไปตรวจ ไปเบิ่งกันพี่น้อง มาอุดหนุนครั้งแรก <laughs> ลืมกุญแจรถไว้จ้ะ ร้านแม่ใหญ่เขียวพี่น้อง หรือว่าร้านน้องอาเต้ กว้างขวางมากเลย กล้องดำติเป็นน่ะ ตรวจ
กล้องดำคือลืออยู่
แม่ใหญ่เขียวก็บ่เป็นคือกันนะ
เฮ็ดก็บ่เป็น แม่ใหญ่เขียวเฮ็ดบ่เป็น จะแม่นหยังถึง
<laughs>
เฮ็ดคือลืออยู่ ผู้นี้เป็น 6,000 เนาะนางเนาะ ทอนให้นางก็ได้ เบิดคือบ่มีเงินเนาะ เนาะ 14,000 เอาแม่ลูก เอาแม่หาเงินก็เอาลูก
เลาะพี่น้อง โซนแบบ โอ้โห
ใครเป็นคนทำ ตัวเองแหละนะ จ้ะ ร้านเฮ็ดนำบ่เป็น บ่ทันว่าอุปกรณ์ขายเครื่อง
ไปได้เองเว้ย
ขายเครื่อง เลือกเอาลูก เลือกเอา มาเปิดกล้องให้ป้าเนี่ย เห็นคือลืออย่างนี้ลูกเอ้ย จะแม่น
เปิดจักมื้อแล้วป้า
หาก็เปิดเมื่อวานนี่ลูก
เออ
ป้าเด้อ
เออ
มาหาเอาลูก ถ้าจะได้แบบว่าเครื่องส่งก็หาเอา ซื้อเป็นแพ็คเอามาแต่ก่อนเลยมาซักนะ
เออ
งงยังบ่มี
ใส่นมทางใดป้า
เออ นมผู้หา ไปทางผู้ลูก เจ้าสิอยู่ทางใดแหละ ก็สั่งไปกับทางโตทาง
ป้านี่ 12,000 12,000
น้ำปลา
เราติดอันราคาไว้แค่นี้นะ
เออ ง่ายดี
ราคา
เป็นเครื่องใช้อยู่นะ โอ้ คักคักคัก 12
อันนี้แค่ 26,000 ครีมอาบน้ำพี่น้อง
เด้นี่นมนี่
แพงเครื่องตะกี้นะ บ่แม่นว่าได้ 8,000 9,000 น้ำปลานี่
เออ
เอ้ย ขึ้นเบิดเลย
นี่ก็ 12 คือกัน
ทางใดลูกหาเบิ่งเอาเด้อ ถามป้าก็สำคัญโตแหละ เฮาบ่ได้จัดเครื่อง
เปลี่ยนเป็นนม
เออ
หาเอา หาเป็นไปใส่
กินบ่ เอาให้
มันมีรสส้ม
นี่ขนม ขนมก็อยู่ข้างนี่
มีรสส้มกับรสอันนี้
เครื่องบ่ทันได้ครบหำเอ้ย
แม่นนั่นแหละ หากะเริ่มเนาะ
หากะเริ่มเนี่ย เอื้อยก็ยังซื้อเครื่องบ่ทันได้
อันนี้มันสิมีวิตามินซี
โอ้ย ยังขาดหลาย
โอเมก้า มี
แม่น มันยังบางอยู่เด้นี่ เพิ่นว่าเพิ่นจัดได้ดีเด้พี่น้อง
ซื้อแบบนี้แล้วก็เอาแบบนี้อันนึงเนาะ ไปฝากน้องเนย อุดหนุนเพิ่น
ไป
น้ำปลากับนมสองแพ็ค แต่ปกติราคาหลายอยู่ ตัวนี้ 12 ตัวนี้ 18 นะ แพ็คน้อยนี่ 8
ไป
น้อย 8,000
แพ็คน้อย 8,000 ราคามันติดไว้
โอ้ย เป๊ะๆๆๆ ของเขาเนยหน่อยสิได้กินแหละ เอาอีหยังอีกเนาะ อยากได้อีหยังเนาะ ป๊าด แต่พวกอันนี้นะ อยากให้เนยเอามาเบิ่งเด้อ อันจักพันอยู่อันนี้ 5,000 ได้อย่างนี้ อันนี้ก็ 5,000 อันนี้ก็ 5,000 โอ้ เอาอันหนึ่งก่อน ซื้อของจีน 5,000 ดีออ ดีออ
ให้ข้อยอันหนึ่งจ้ะ
โอ้ มันสิเป็นของผู้ชายไง
คือบ่มีของผู้ชายจ้ะ นี่พี่น้อง จะเป็นหลายๆ อย่าง ยูโร นี่จะเป็นยูโร ของทางฝั่งไทย
เอาไปแขวนไว้ลาวเบิดเลยบ่ สิเอาไปได้สรุป งงเลยพี่น้องเอ้ย อ้าว อันนี้ก็งาม มีแต่อันงามๆ เลยถุงตีนน่ะ
นี่เหมาของเราเบิดซะ ใส่มื้อละคู่ แล้วตื่นมาก็ใส่ตัวนี้
บ่ เวลายามหนาวอยากใส่เลยพี่น้องเอ้ย ฮอดยามหนาวแหละ เขาก็อยากใส่ตลอด เอาจักสองคู่ เอาคู่เดียวเนาะ ประหยัดพี่น้องเอ้ย เอาให้สองคู่ซะเป็นหยัง
ให้แม่คู่หนึ่งซะ
สีนี้ก็ เบิ่งว่าอยากอันใด อันนี้เท่าคู่หนึ่งเนาะ
ยาย มาหากับมาปิ้งกบสุกเลย ไปตำแจ่ว
แม่จะเอาสีใด
ลงมากับมากิน สิกินอยู่บ่
สีใดก็ได้ เอาเนาะ
สีตะวันสีตกหน้า
เราก็มักสีดำนะคะ เออ สีนี่แหละคือผู้เฒ่าเลย
แตงแตง
เป็นถุงตีนคนละคู่
หาน้องอาเต้พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็กำลังจัดเครื่อง เริ่มแบบว่า แบบนี้มันก็ง่ายดีพี่น้อง เวลาหาเครื่องนะ ย่างเป็นโซนเป็นโซนไปนี่ สวย สะอาดกริบ มีพัดลม สิเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวพี่น้อง หรือว่าสิเป็นเครื่องบริโภค กะทิ กะทิแล้วกะอีหยังอีก
โอ้ ซื้อของบ่
เออ มาเลาะฮ้านใหม่
<laughs>
คุกหอบเลยนี่
นอนอยู่นาบ่ฮะ
เฮาอยู่บ้าน
ครีมเพื่อใช้งาน
ใช่
สิถืกกว่าอยู่เด้นี่ ตัวนี้ อยู่บางฮ้านขาย 14 เนาะ อันนี้ขายแค่ 13 อันนี้เท่าใดนี่
12
12 อันนี้ขาย 16 พุ้น บางฮ้านขาย 17 พุ้น มันก็สิต่าง ราคาก็สิต่างกัน อยากได้เด้ เอามาบ้าน
เลือกเอาโลดลูกเอ้ย
แค่ 12,000 13 เป็นเท่าใด เอาอันนี้ก่อน 12 เป็นค่ะ โอ้ ตัวนี้เบิด มาซื้อเอาตัวนี้ นี่คือว่าเบิด เป็นประเภทลิปสติก อ๋อ แต่นี่สิแพงเติบ เป็น 200 เลย
เท่าใด
230 มี 8,000 บ่เนี่ย 8,000 กีบบ่
จักเด้
ราคาเด้ อันนี้ 10,000
ยังลูก ไปให้โพดพากันแต่ง โพดน่ะแต่งมา
อันนี้เฮ็ดให้พวกลิปสติกเนาะ อันนี้
โซนลิปสติก
บ่มี
มันดำ บ่แล้วให้ลูกเฮ็ดลูก หาแบบปิดนี่ มันเป็นในนั้นใส่ นี่มันบาง แต่เก่ามันบ่ได้มาบางเลยเว้ย
ไปจ่ายเงินก่อนพี่น้อง
มันเห็นแต่จอเดียวนะ เขาบีบสีใส่นั่นน่ะ มันออกดู ตกลง บีบสีลงดู
ตกมันก็บ่ตกน้ำนั่น
บีบไปซื่อๆ อยู่บ่ ตก ต้องเห็น
สาม คูณห้านี่ 10,000
รวมปากกันเนาะอีนางเนาะ ก็ไล่นำกันลูก ไล่นำแม่ 10,000 ค่ะ ก็ได้สุกตีนนาง 10,000 แน่
12
12
เป็น 22
22 เบ็ดเอ้ย หำ เอามาถุงยางมาใส่ให้น้องพุ้น 22 35 เนาะ ตัวนี้เด้ลูก
แปดบ่
สิแม่นติ
แปด
แพ็คน้อยแปด
35 ใส่แปด 40
43
43
ใส่อีกเท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่
12
12
เป็น 53
55
55 บ่
แม่นบ่ 55 เบิดเท่านี้บ่ลูก
แม่น 55,000
โอเค ใส่ถุงอีก
เอาถุงใหญ่
มีถุงใหญ่มาใส่
ใส่เงินบ่
เติม นี่บ่ นางซุยมันขาวนะ
ขาวขึ้นเนาะ
นางซุยขาว อันนี้เป็นครีมอันนี้นะ
เออ เห็นมาโพสต์ขาย
แพง นี่เด้ลูก นี่นะ ทาผิวเด้อ
ทาผิวแล้ว <laughs> เออ รุ่นนี้ใช้ดีดีไผจ้ะ
ดีหักแต่ว่าตัวของปลอมก็บ่ได้อึดเด้อ อันนี้เพิ่นเป็นตัวแทนได้นี่นะ ตัวของปลอมก็บ่ได้อึดต่างกันได้ นางซุยจะมาเอาอยู่พี้เลย
ราคานี่อยู่ที่แสนแบบ
155,000
150,000 บาง อยู่พุ้นนั่นปากซ่อง 160,000
ของตัวแทนหมอเป็นกาบ เอื้อตัวมันเป็นกาบลูก
อ๋อ
เป็นกล่องใหญ่ๆ เป็นลังใหญ่ๆ นะ เป็นแก๊สใหญ่ๆ นะมาลูก หมอเลยมาขายเลย ได้เงิน 5,000 กีบหนึ่ง หมอกันนะ ลงทุน
ปุกหนึ่งนะ
ปุกหนึ่งได้ 5,000 กีบหนึ่ง
ได้กำไร 5,000
ปุกหนึ่งเลย สมราคาแสนปลายนะ ลงทุนหลายเนาะ
แม่นหั่นแหละ
5,000 กีบหนึ่ง ใช้ดีนี่นะ นางซุยจะมาเอาอยู่พี้ หลายคนเลยมาเอาอยู่พี้นะ
บางฮ้าน
มันบางฮ้านนะ
ขายต่างกันเด้ ขายต่างกัน
มันเป็นของอันนั้นลูก เจ้าเบิ่งบ่ออกดอกส่ำหนึ่ง มันเป็นของอัน ของเลียนแบบของก๊อปนะ
แม่นนั่นแหละ
นางซุยมาทาน่ะ เพิ่นจะซื้อมาแต่ไสแล้ว ปากซ่องบ่ มาทาแล้วเหนียวตุ้ยๆ โอ้ย ต่างกัน หมอปลาให้ผัวหมอ หมอมาเอาเบิดสองแหกไปได้นี่ มาซื้อส่งลงกรุงเทพฯ ก็ประมาณ
ทาผิวมันขาวบ่
ขาวนะ
ลิปสติกพี่น้อง อันแบบนี้ก็ แบบนี้เนี่ยดี แต่ราคาอยู่ที่ 200 กว่าบาท
เออ แบบจะได้สุขสะท้อนเอา
แบบว่าทนหั้นนะ ติดทน อันคิ้วนี่คืออีหยัง
ซื้อไปใส่เลย
หลายคนก็มาเอาอันตัวนี้แหละ
สะท้อนนี่เอาแบบสะท้อน
พวกลิปสติก แล้วมื้อหน้าจะมาเอาพี่น้อง
ซอยป้าทั้งหมด 300,000 เลยต้องจกสลากเด้อ
จดไว้เด้อ ว่าเท่าไหร่วะ
เออ
รอเบิดวันที่ 1 มื้ออื่น มื้อ
อ๋อ ได้อันฮอด 300,000 เลยจกสลาก อ๋อ เป็นโปรโมชั่นของห้างเนาะ โปรโมชั่น <laughs> ซื้อหยังบ่ พอแล้วพี่น้องเอ้ย ได้น้ำปลากับนม เป็นพวกข้าวหนา
ใส่ประจำวัน ขอบใจหลายๆ ลูก
โอ้ย
หน้ามาอุดหนุนใหม่ ยังบ่ว่ายังบ่ทันได้จัดเรียบร้อยปานใดเนาะ
แล้วก็มีเบิด เดี๋ยวเราก็สิมีอาหารทะเลอิหยังมาลงบ่จักนี่
มันเป็นมีบ่ พวกลูกชิ้นอิหยังมีอยู่
ยัง อันนี้แค่ซื้อมาเสริมไว้ซื่อนะเพิ่น
อ๋อ พวกวิตามิน พวกอันนี้นะ
วิตามินซี
พวกน้ำ พวกนั้นเนาะ มีแต่ของจากฝั่งไทยเบิด
ชัวร์
พวกโออิชิ พวกน้ำส้มน้ำหวานเนาะ
บ้านเฮากะ
ของทางฝั่งลาวเฮา
เริ่มมี
หลายเติบพี่น้อง ไปหลาย
เปิดการค้าขึ้นมาหลายเติบแล้วพี่น้อง ถือว่าเฮากะบ่ได้ไปไกล เฮามีอันฮ้านอันนี้ไง ใกล้ๆ ฮ้านเทิงกะฮ้านใหญ่พี่น้อง ฮ้านลุ่มกะฮ้านใหญ่ แต่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะขอตัวลาเลยพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่มาเบิ่งมาชม
พามาแวะฮ้านแม่ยายเขียว
ได้นี่ ข้าวไปให้แม่คู่นึง แล้วกะเฮาคู่นึง น้ำปูน้ำปลาแหละ เป็นของใช้ในครัวเฮือน แล้วก็ได้นมสองแพ็คให้น้องเนยหน่อย ไปพี่น้อง สำบายดี